พี่ต้นชวนชิมนะครับ คุณลูกค้า วันนี้พี่ต้นชวนชิมจะพามาดูสวนมะม่วงนะครับ1ไร่2งาน 18 ตารางวา ตำบลวังหว้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยงามครับคุณลูกค้าถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลยถนนหน้ากว้าง 6 เมตรด้วยนะครับ ที่เห็นด้านหลังนั้นต้องเป็นโรงเรียนวังหว้านะครับ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันนะครับ ครับคุณลูกค้าที่เห็นตรงนั้นบริเวณด้านนั้นนะครับพี่ต้นจะให้ดูนะครับ เป็นโรงเรียน วังหว้าราชสามัคคีนะครับ แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ในส่วนของตำบล วังหว้าอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินกันเลยนะครับ คุณลูกค้า แปลงที่ดินจะอยู่บริเวณด้านนี้ครับ คุณลูกค้าเห็นเสาเลยนะครับ มีเสานะครับขอบเขตนะครับ เป็นตรงนี้เลยครับ คุณลูกค้า นี่บริเวณด้านนี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากจุดตรงนี้เลย ถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาสะดวกสบายเลย มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับหน้ากว้างอยู่ระหว่างประมาณ 50 กว่าเมตรนะครับ ถึง 60 เมตรครับ คุณลูกค้า1ไร่2งาน 18 ตารางวาครับ มีสวนมะกอนะครับ มีมะพร้าวนะครับ มีผลผลิตแล้วครับ คุณลูกค้ามีกล้วยด้วยนะครับ หน้ากว้างประมาณเกือบ57 เมตรเลยนะครับ คุณลูกค้า ชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายครับ สวยสวยแปลงนี้สวยมากคุณลูกค้านะฮะ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับพี่ต้นเข้ามาเนี่ยมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยเขตจาก อำเภอของศรีประจันเนี่ยก็เดินทางมาไม่ไกลมาก โรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆนี้ด้วยนะครับ พื้นที่ก็มีชุมชนไฟฟ้าประปาสะดวกสบายมีเพื่อนบ้านเยอะแยะเลย นะครับพี่ต้นให้ดูกันนะครับ สวยเนาะ มีกล้วยด้วย มีมะละกอฮะ เป็นส่วนผสมครับ คุณลูกค้าแปลงนี้นะครับ พี่ต้นจะพาไปดูนะครับ มีขอบเขตเรียบร้อยครับ คุณลูกค้า มีหมุดด้วยนะครับ เรามาสอบเขตมาไม่นานมานี้เองนะครับ คุณลูกค้า เจ้าของขายด่วนครับ หมุดจะอยู่ด้านนี้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้นพาไปดูเลย คุณลูกค้าจะได้เห็นกันสบายใจนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ คุณลูกค้าจ๋าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ บรรยากาศนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูแปลงที่ดินกัน เห็นตรงนี้ไหมฮะหน้ากว้างมากครับ คุณลูกค้ามีไฟฟ้านะอยู่หน้าแปลงเลย น้ำประปาก็มีนะฮะ สำหรับใครที่เบื่อกรุงเทพนะฮะอยากจะมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรานะครับ มีที่สวยๆแบบนี้ ราคาพิเศษสุดๆเลยนะฮะ พามาดูกันเลยครับ คุณลูกค้า มีร่องนะครับ มีร่องไส้ไก่นะครับ คือในเต็มพื้นที่เลยเนี่ย ทางเจ้าของเขาปลูกกล้วยปลูก มะพร้าวนะครับสวนมะม่วง นะครับ มีครบถ้วนเลย มีผลผลิตด้วยครับ คุณลูกค้า กำลังมีผลผลิตเลยสวยๆเลย นี่เราให้ดูกัน นะครับ เยอะแยะเลย นะฮะเราเข้าไปดูกันครับ คุณลูกค้า สวยงามครับ สวยงามมากเลยนะครับ พี่ต้นฝากแนะนำไว้เลย แปลงนี้นะครับ เจ้าของขายด่วนครับ นี่เราไปดูกัน นะฮะ มะม่วงกำลังได้ผลผลิตเลย มีมะพร้าวด้วยนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ คุณลูกค้า เต็มพื้นที่เลย1ไร่2งาน กว่าๆนะครับ เรื่องน้ำเรื่องดูแลเรื่องสวนนี่สบายใจได้เลยครับตรงนี้ส้มโอนะฮะคุณลูกค้า เรามาดูกันนะครับเนี่ยเราพากันให้ดูเลยให้เห็นเลยนะครับเรื่องน้ำท่าสะดวกสบายนะครับ เรื่องขอบเขต มีรั้วรอบขอบชิดหมดแล้วครับคุณลูกค้า นำมาดูกันได้นะครับ พื้นสวนเลยนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่กักเก็บน้ำนะครับ อยู่ในบริเวณของแปลงที่ดินนะฮะ สะดวกสบายครับคุณลูกค้าไม่ต้องไปขุดเพิ่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ นี่เราบรรยากาศที่อยู่ด้านใน นะครับนี่แปลง พี่ๆเขาอยู่ข้างบ้านนะครับนี่แปลงข้างเคียงนะฮะ เขาก็ทำสวนกัน นะฮะ บรรยากาศสวยงามครับคุณลูกค้าเดี๋ยวพี่ต้นจะให้ดูนะครับแปลงที่ดินตรงนี้ด้วยว่ามีหมุดมีขอบเขตอะไรเรียบร้อยไหม เพื่อนบ้านก็น่ารักนะครับ เราสามารถที่จะมาพร้อมอยู่ได้เลยนะครับพี่ต้นให้ดูนะครับนี่หมุดนะครับ มีเลขหมุดด้วยนะครับ พร้อมเพรียงนะครับ บรรยากาศข้างหลังตรงนี้นะครับ เดินดูกันข้างหลังนะครับคุณลูกค้าเดินดูตรงนี้นิดหนึ่งได้ นะครับ เนี่ย ด้านหลังซึ่งเป็นขอบเขตของเราแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปดูกันด้านในนะครับ ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงนะครับ